อนามัยโลกเตือนโรคหัดกำลังเป็นภัยคุกคามระดับโลก องค์การอนามัยโลกหรือ WHO และหน่วยงานสาธารณสุขของสหรัฐ กล่าวเมื่อวันพุธที่ 22 พฤศจิกายนว่า ขณะนี้กำลังมีภัยคุกคามจากการแพร่ระบาดของโรคหัดในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก เนื่องจากโควิด -19 ทำให้การฉีดวัคซีนลดลงอย่างต่อเนื่อง และการเฝ้าระวังโรคอ่อนแอลงค่ะ โรคหัดเป็นหนึ่งในไวรัสที่ติดต่อในมนุษย์มากที่สุด และเป็นไวรัสที่สามารถป้องกันได้เกือบทั้งหมดด้วยการฉีดวัคซีน อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม 95% เพื่อป้องกันการระบาดในหมู่ประชาชนค่ะ WHO และ CDC ระบุในรายงานร่วมว่าในช่วงปี 2564 สถิติสูงสุดของเด็กเกือบ 40 ล้านคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด เนื่องจากอุปสรรคจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้านนายแพทย์แพทริก โอคอนเนอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัดของ WHO กล่าวกับรอยเตอร์ในวันอังคารที่ผ่านมาว่า แม้ว่าผู้ป่วยโรคหัดจะยังไม่เพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับปีก่อนๆ แต่ตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องดำเนินการ เราอยู่บนทางแยกมันจะเป็นความท้าทายอย่างมากในช่วง 12-24 เดือน ในความพยายามที่จะบรรเทาปัญหานี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะสำนักงานสาธารณสุขในเมืองโคลัมบัส รัฐโอไฮโอสหรัฐ รายงานพบการระบาดของโรคหัดมีผู้ป่วย 24 ราย ตามการรายงานของสำนักข่าว WCMH ในเครือ NBC News ซึ่งผู้ติดเชื้อทั้งหมดเป็นเด็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ